อ่ะโอเคครับอ่าคลิปนี้นะครับผมมีตั๋วฟรีหนึ่งร้อยใบนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับว่าหนึ่งร้อยใบนะครับ จะสุ่มได้ตำราพิชิตศึกนะครับได้กี่ชิ้นนะครับ มาดูอัตรากันก่อนนะครับ อัตราก็แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะครับระดับ epic นะสมบัตินะครับ ส่วนระดับ rare หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ระดับ common นะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะ มาก็เดี๋ยวลองมาสุ่มกันเลยครับเดี๋ยวสุ่มทีละห้าครั้งนะครับ หนึ่งร้อยใบนะครับมาดูกันนะครับว่าจะได้ตำรากี่ชิ้นนะครับอ่ะโอเคไปเลย รอบแรก มาครับเขากระเป๋า มาเขาครับ โอ้โหได้ยันมา โอเคได้เขาอืมรอบแรกก็ ค่อนข้างเกลือนะ <laughs> อ่ะต่อครับ ไอศครีม ไอศครีมนี่ใช้ยากอยู่นะครับผมเลยไม่อัพนะ โอ้โหเกลือครับ ต่อครับ นาฬิกา โอเคครับลูกอมมาสวยครับ อืมลูกอมมาถือว่าดีนะ ไอศครีมมาแล้ว <laughs> ไปต่อครับ เข้ามา นาฬิกา โอเคครับหนังสติ๊กมาครับหนังสติ๊กถือว่าดีนะเอาไปใช้ควบแวมไพร์นะครับ โอเคครับรอบนี้ดีหน่อยนะครับได้หนังสติ๊กมานะ โอเคครับต่อครับ เข่านี้ต้องมาประจำเลยเข่ากับนาฬิกา <laughs> กระเป๋าก็มาโอเคครับหนังสติ๊กมาชิ้นหนึ่งครับ โอเค โอเคครับลูกกวาดมาครับสวย โอเคเคียวเข้ามาครับ โอเคลูกกวาดมา รอบนี้ถือว่าดีนะได้ลูกกวาดกับเคียวมาครับ ก็จำเป็นนะเพิ่ม damage ให้ตัวละครนะครับ ต่อครับ โอเคเคียวมาสวยครับ epic ยังไม่มาเลยนะ โอเค ยังไม่เห็น epic สักชิ้นเลยนะครับ ไป อือหือลูกกวาด ยัน โอเค ยันขมังเวท อือหือ เมื่อป้องกันไม่อยากได้เลย <laughs> โอเคครับเคียวมาครับได้อัพเวลแล้วนะครับ มา ก็จะครึ่งทางแล้วนะครับ อือหือยันขมังเวท ไอยันนี่มารัวๆเลยนะ มาครับก็ครึ่งทางแล้วนะครับต่อครับ โอเคคุณน้อง ไม่ได้ใช้ด้วยดิ ตำราไม่มาเลยนะ โหก็เพลิง รอบนี้อีพิกมาสองชิ้นครับ รอบนี้เกลือ โอเคครับลูกกวาดมาสวย โอเคครับกวาดมาอีกชิ้นหนึ่งครับสวยครับ ลูกกวาดก็เลเวลแปดแล้วนะครับ นาฬิกาโอ้โหนาฬิกาสามชิ้น เคียวมาโอเค นาฬิกาสี่ชิ้นนะ หนังสติ๊กมาครับ ไอศครีม เดี๋ยวเปิดทีละชิ้นดูดิ โอกาสมันจะ ดีหรือเปล่า โอเคครับเคียวมาสวย นาฬิกามารัวๆเลยนะ เขา โอเคครับเอาไปทีละห้าดีกว่านะครับ เหลือแค่สามครั้งแล้วนะครับ ไอศครีมไอศครีมนี่ชอบมาจังนะ โอเค ไอศครีมนี่จะเวลสิบแล้วเนี่ยดูทรงเนี่ย โอ้โหไอศครีมมาแล้ว นาฬิกา <laughs> มารัวๆอ่ะรอบสุดท้ายครับ โอเค ลูกกวาด ก็หมดแล้วครับ <laughs> หนึ่งร้อยใบนะ สมบัติตำราไม่มาเลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าสุ่มฟรีนะครับ ก็ สิ่งที่ได้ก็ อืม ได้หนังสติ๊กเขียวแล้วก็ลูกอมมาถือว่าดีอยู่นะ อ่ะ อัพเลเวลเลย เวลเก้า จากเพิ่มพลังโจมตี สี่สิบ เพิ่มอัตรา critical ยี่สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะอยู่นะ เอาไว้ตีมังกรเนี่ย โอเคครับ มาดูที่เคียวกัน เคียวเลือกแปด เพิ่มอัตรา critical ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ อ่า น่าจะโหดอยู่โหดอยู่ อ่ะ หนังสติ๊ก ลดพลังป้องกัน ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม ถือว่าเยอะอยู่นะ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ลด ลดพลังป้องกันนะ ถ้าใช้คู่กับแวมไพร์นี้ แวมไพร์กัดโคตรแรงนะครับ โอเค ก็เวลเก้าเลยนะครับ ส่วนไอ ไอศครีมนี้ ช่วยลดพลังป้องกันของศัตรูที่อยู่ไกล อืม มันใช้ยากอะครับ อืม ครบเพลิงก็ อ่ะ อัพครบเพลิงแล้วกัน อ่ะ โอเค ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ